นายบุญทานนะคะ หรือว่าหมอทาน
ครับ อ่าฮะ
ก็คือเขาอ้างตัวเป็นหมอแผนโบราณ สามารถรักษาโรคร้ายต่างๆให้หายได้ เช่น
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะเนี่ย
เอ่อ อันนี้อยู่ที่จังหวัด จังหวัดแพร่ เดี๋ยวนะคะ จังหวัดสุโขทัย ผู้ชายคนนี้อยู่สุโขทัย
อ๋อสุโขทัยเนี่ย
ค่ะ
อะอะไรฮะเนี่ย
ก็
ภาษาอะไรครับ
<laughs> ภาษาบ้านคุณ
อ่า
<laughs> ก็คือเนี่ยแหละเขาเขาก็บอกว่าอ้างตัวว่าตัวเองสามารถรักษาโรคได้นะคะ
ครับ
ก็คือเช่นโรคมะเร็งโรคนิ่วนะคะ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออ ชาวบ้านจำนวนมากเลยก็ต่างพากันหลงเชื่อนะคะ ไปให้นายบุญทานเนี่ยรักษานะคะปรากฏว่าก็ไม่ได้หายตามที่กล่าวอ้างนะคะ
ครับ อืมอืม
วิธีรักษานี่เป็นยังไงรู้ไหม
เป็นไงฮะ
คือจริงๆถ้าบอกโนบุโนบุก็ไม่ไปอยู่แล้ว คือบอกตอนแล้วก็ไม่ไป
เอ้ยไม่แน่นะครับถ้าแบบอารมณ์เพี้ยนๆพิสดารก็อาจจะไปนะฮะ
จริงเหรอ
ครับเขาทำไงครับ
คือเขาให้ผู้ต้องหา ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยใช้ ก็คือนายบุญทานเนี่ยนะเขาใช้วิธีนำไข่ไก่เนี่ยมาส่องวินิจฉัยโรคเอาไข่ไก่มาส่อง
อ่า เฮ้ย แบบแล้วมันแล้วจะเป็นไงฮะ
นะคะ ว่าคุณเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ จากนั้นก็เอาน้ำมนต์มาให้คุณดื่ม แล้วก็คิดค่ายกครูยี่สิบบาทนะคะ
อืมอืมไม่แพงนะ
แล้วก็เงินค่ารักษาตามที่เขากำหนด ไม่แพงฟังดีๆแต่มีคนนึงเนี่ย
อืมแพงไหมแพงไหม
คือชื่อคุณธวัชชัยเนี่ยนะอายุสามสิบเก้า
ครับเป็นไงฮะ
ปีอยู่จังหวัดแพร่นะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าภรรยาป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย คือเราเข้าใจนะว่าเขาแบบเหมือนสิ้นหวังแล้วอ่ะ
เฮ้ย อ่าอ่าอ่าไม่รู้จะยังไงละอ่าลองดูแล้วกันไหนๆก็แล้วนะ
ก็เลยต้องมาแพทย์ทางเลือกแล้วอืม ใช่ ก็เลยลองมาหานายบุญทานนี่ดู
แล้วเป็นไงฮะแล้วเป็นไงฮะ
นายบุญทานก็เอาไข่ไก่มาส่องนะคะ แล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์ที่บอกว่าปลุกเสกแล้วนะคะ
ครับ
จากนั้นก็บอกว่าขอค่ายกครูยี่สิบบาท
อ่าอ่าไม่เป็น
ก็ดูเหมือนจะไม่เยอะใช่ป่ะ
ก็โอเคโอเค
แต่มีค่ารักษาพยาบาลอีกห้าพัน
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่ละกิฟ
แล้วหายไหมถ้าหายเนี่ยก็โอเคนะ
มันไม่หายอะสิ เพราะว่า
คุณมีใบประกอบอะไรหรือเปล่ามาเก็บเงินขนาดนี้อ่า
ไม่มีทั้งนั้นน่ะหลังรักษาตัวเนี่ยเขาก็พาภรรยากลับบ้าน
ครับแล้วเป็นไงฮะ
จนกระทั่งภรรยาเขาก็เสียชีวิตลง
อืม
อืม ก็เขาก็เลยมาขอเตือนว่าแบบ
กินนิ่มไป
เอ่อให้พี่น้องประชาชนอย่าไปเชื่อการแอบอ้างของหมอเถื่อนเหล่านี้นะคะ เพราะว่าจะเสียเงินเสียทอง
คือ คือครูได้น้อยเกินนักเรียนได้เยอะจังอะ
ฮะ
ก็ขึ้นครูอ่าค่าครูยี่สิบไง
ค่าครูยี่สิบ
ครูไปยี่สิบนะ
นักเรียนห้าพัน
นักเรียนห้าพัน ไหวไหม
<laughs> นั่นน่ะสินะคะ
ผมถามหน่อย
ตอนนี้เนี่ยก็คือ
แล้วก็ไปให้เขา นะแค่ฟังผมก็ไม่ให้แล้ว
อืม ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
ชาวกรุงเทพก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้ว โอ้มันเกิดแบบนี้โอ้ไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ว่าพอดีเกิดที่ต่างจังหวัด
อืม ครับ โอ้โหพี่จริงๆนะแปดร้อยยังคิดดูก่อนเลย
อืม
ครับจริงๆไม่เออแล้วถ้าหายก็โอเคอะมันไม่หายมันมันไม่มันไม่มีทางเป็นไปได้อะฟังจากหูแล้วเนี่ยนะฮะ
สองร้อยก็คิดหนักแล้ว มันไม่หายอยู่แล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ไปจับเลยเรียบร้อย
ครับ ชื่อละม่อมใช่ไหม
ชื่อละม่อม
ตำรวจชื่อละม่อม
ตำรวจชื่อละม่อม
นะร้อยตรีละม่อม
นายบุญทานเนี่ยนะ
ครับ
อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะ
อ่า
ถูกจับหมดเลยพร้อมของกลาง ของกลางมีอะไรรู้ไหมฮะ
เป็นมีอะไรครับ
ไข่ไก่แน่นอนค่ะ
โอ้ต้มยังต้มยังต้มยัง
ห้าฟอง ยังไม่ต้มมั้งไม่รู้เหมือนกันทำไมจะไป
น้ำปลามีไหม ไม่ผมอยากรู้ว่าเขาต้มหรือยัง
<laughs> น้ำปลามีไหม นี่จะไปกินหรือจะไปจับเขา
ไม่ผมอยากรู้ว่าไข่ไก่ของกลางเนี่ยต้มไหม
แล้วทำไมคะ
ก็คืออยากรู้ว่าตกไหมแค่นี้
แล้วทำไมคะ
ก็ไม่มีอะไรครับอยากรู้
เดี๋ยวพิจารณาว่ามันเป็นแบบว่ายางมะตอยได้ไหม
อย่ามาตูม
เอาเหรอ
<laughs> คุณ อย่ามาตอยมันถนนแล้ว
อ๋อยัง อ๋อจริงดิ
อ่า
ขออภัยค่ะ
ครับ โอ้
โถเอ้ยก็พูดกันขำๆจริงแล้วรู
ครับ โอเค แกล้งแก้ล้งอ่ะแกล้งพี่โอแกล้งครับพี่โอแกล้งครับเรา
มือแกล้งนิดนึง นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีตะกรุดสายสิญจน์น้ำมันธูปเทียนไอ้น้ำมนต์น้ำมนต์ดูพูดผิด
รู้ครับ อ๋ออันนี้อันนี้ อ่าอ่าอ่าแกล้งแกล้งแกล้ง
น้ำมนต์ธูปเทียนแล้วก็เงินสดค่ายกครู
ครับ
เก้าสิบห้า บาท รวม สิบสอง รายการ
อ
อื
ื
ม
ม
ก็ถูกจับไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟัง
ครับ ก็อ่าร้อยตำรวจตรีละม่อมก็ได้หน้าไปได้ผลงานไปนะครับ
อืม แต่คือเรื่องอย่างเงี้ย พี่มั่นใจว่า เอ่อ จะต้องมีคนแบบว่า คือ คือไม่หลงเชื่อง่ายๆแน่ๆ แต่ไอ้เรื่องไอ้พวก เอ่อ ลงนะทำเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รายนั้นน่ะจะ จะ จะรู้สึกว่าประมาณว่าคนจะเชื่อเยอะ
ครับ
ยิ่งไปเจอสาวๆที่แบบว่า
อือฮึ
หมดหวังสิ้นรักกำลังมีทุกข์อยู่ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืมในเคสนั้นเนี่ยนะจะ
ก็ดูกำลังมึนๆน่ะเขาก็จะใช้ช่องทางเนี้ยแหละ ในตอนที่เวลาที่คุณกำลังมึนๆเนี่ยแหละ
ถ้าคุณจะทำเคสนั้นเนี่ยผมว่าห้าพันเนี่ยคุณไปทำศัลยกรรมหน้าดีกว่า
ฉวยโอกาส <laughs> จริงเหรอ
ครับ นะไปซื้อเครื่องสำอางสำอางแล้วแต่งตัวให้มันดูดีซื้อเสื้อผ้ามันไม่ต้องไปทำครับนะเสียดายเงิน
เออ เออ เออจริงจริงจริง
จริงไหม
จริง
เออผมพูดก็
ห้าพันเอาไป
ครับ
ซื้อเสื้อผ้าได้ตั้งเยอะเนี่ย
เออแล้วก็ไปซื้อเออเครื่องสำอางแล้วก็ไป อ่าซื้อยาลดความอ้วนความอ้วนอะไรมากินก็ว่าไป
เอ้ยไปแนะนำให้เขากินยาลดความอ้วนได้ไง
เออ ไม่ไม่ไม่สมมุติไง
ก็เอาเป็น
ยังดีกว่าไปให้เจ้าหมอนี่แล้วก็ไปบอกว่าเป็นการลงรักปิดทองอะไรนะ
สาลิกา
เออมันไม่เข้าเรื่องอ่ะ
ไปทำมนต์มหาเสน่ห์เขามีอะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะสีผึ้งไม่ใช่ขี้ผึ้งสีผึ้งทาปาก
ครับ ครับ อืม อ่ะ
พูดแล้วใครรักใครหลง
ลองให้คุณไปใช้ไสยศาสตร์นะแล้วคุณโทรมไปเลยนะ
อืม <laughs> หัวยุ่งเลย
จะมีใครมาชอบไหม
หัวยุ่งเลย
อ่า
สิวเต็มหน้าเลย
ครับพี่ช่วยพิจารณานิดนึง
อืม
นะคุณผู้ฟังที่กำลังหลงเชื่ออยู่นะครับ โอ
โอเค
้
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะคะของเหล่านี้นะคะ
จะเป็นลม เออ ครับโนบุจะเป็นลมครับ <laughs> ไม่น่าเลยนะคนเราครับ
อ่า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 ผ่านนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะ
<laughs> อ่ะ
ก็ไปฟังเพลงกันต่อดีกว่านะคะ
ครับเริ่มเครียดละข่าวนี้เครียดแล้วนะ
<laughs> อ่ะเพลงนี้นะคะ
ครับ
ก็มอบให้น้องอะตอม
ครับ
ไหนๆเขาก็อยากฟัง
ยามเมื่อลมพัดหวนจ้าจากเจนะครับ
ใช่ค่ะ